สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียอีกครั้งค่ะวันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป หก ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบหก และ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะมันต่อเนื่องกันนั่นเองนะวันนี้เป็นข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่เนี่ยเขาให้เราเติมบทสนทนาค่ะการต่อรองสินค้าให้สอดคล้องกับข้อความไม่ยากนะคะนึกซะว่าเราแต่งนิทานนิยายอะไรสักเรื่องนึงเหมือนเราคุยกับเพื่อนก็ได้นะคะประมาณนั้นเลยนะคะอ่ะสมมุติอย่างเงี้ยเรายืนคุยกันทุกคนคิดว่าฝั่งไหนคือแม่ค้าฝั่งไหนคือคนมาซื้อคือลูกค้าก็แน่นอนเห็นชัดขนาดนี้ใช่ไหมคะนี่ฝั่งนี้คือลูกค้าค่ะฝั่งนี้คือแม่ค้าลูกค้าต้องถามว่าอะไรแม่ค้าถึงบอกว่ากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทค่ะอ่าเห็นไหมเราก็ต้องนึกแหละลูกค้าต้องถามว่าอะไรแม่ค้าถึงจะตอบว่ากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทค่ะถูกไหมคะต้องให้มันมีความเป็นไงนะสอดคล้องกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกค้าจะถามก็ต้องถามเกี่ยวกับอะไรถามเกี่ยวกับราคานะคะอ่ะสมมติค่ะสมมติถามไปว่าส้มเขียวหวานใช่ไหมเรามองจากภาพอะเนาะก็น่าจะเป็นส้มนะคะส้มเขียวหวานกิโลกิโลแหมกิโลละเท่าไหร่คะเท่าไหร่ใช่ไหมเขียนเท่าไหร่แล้วกันเนาะคะเป็นคำถามถ้าเป็นคำถามต้องลงท้ายด้วยคะตามด้วยงงงอัศเจรีไหมไม่ใช่ปรัชนีนะคะมันคือปรัชนีนะตัวนี้ตัวนี้คือปรัชนีที่มันเป็นเครื่องหมายคำถามเป็นแบบเนี้ยปึ๊บแบบนี้นะคะอ่ะเขียนใหม่ก็ได้เผื่อมองไม่ออกปึ๊บส้มเขียวหวานกิโลละเท่าไหร่คะเขาก็ตอบว่ากิโลละเจ็ดสิบบาทค่ะเห็นไหมคล้องจองสอดคล้องไหมสอดคล้องค่ะอ่ะยังไงต่อยังไงต่อภาพที่สองต่อมาแม่ค้าบอกช่วงนี้ส้มเริ่มไม่ค่อยมีราคาจึงสูงค่ะเฮ้ยช่วงนี้ส้มเริ่มไม่ค่อยมีราคาจึงค่อนข้างสูงค่ะแล้วคนนี้ต้องพูดว่าอะไรลูกค้าต้องพูดว่าอะไรทำไมแม่ค้าถึงตอบแบบนี้เมื่อกี้เขาคุยกันกิโลละเจ็ดสิบบาทอ๋อช่วงนี้มันส้มไม่ค่อยมีราคาก็เลยสูงค่ะแปลว่าลูกค้าต้องประมาณว่าทำไมราคาขึ้นทำไมขึ้นราคาใช่ไหมคะอ่าก็ถามไปทำไมทำไมถึงขึ้นราคาคะเอออะไรประมาณนี้ได้ไหมราคาคะได้นะคะหรืออาจจะแบบอ้าวสัปดาห์ที่แล้วกิโลละสี่สิบบาทเองนะคะอันนี้ดูบวกไปเนาะดูอยากบวกกับแม่ค้าเกินไปไม่เอาเอาแบบซอฟต์ๆนะคะเป็นโลกโลกเชิงพลังบวกไม่เอาบวกเชิงลบนะเอาพลังบวกนะเป็นทำไมถึงขึ้นราคาคะอ๋อช่วงนี้ส้มเริ่มไม่ค่อยมีแล้วค่ะราคาจึงค่อนข้างสูงค่ะประมาณนี้นะต่อไปนะคะอันหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแม่ค้าแม่ค้าบอกว่าไม่ได้จริงๆค่ะเดี๋ยวแม่ค้าแถมให้แล้วกันอะไรที่มันจะต้องตอบว่าไม่ได้จริงๆค่ะลูกค้าต้องถามว่าอะไรถึงจะตอบว่าไม่ได้จริงๆค่ะแต่เดี๋ยวแถมให้แล้วกันได้ไหมอ่ะพอนึกออกไหมคะต้องต้องถามว่าอะไรอาจจะถามว่าลดให้หน่อยได้ไหมคะได้เปล่าได้ลดให้หน่อยได้ไหมคะ เอาเป็นไหมนะ ได้ไหมคะ คำถามเยอะเนาะลูกค้าคนนี้ ลดให้หน่อยได้ไหมคะ ไม่ได้จริงๆค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าแถมให้ละกัน เป็นไง สอดคล้องยัง สอดคล้องแล้ว แบบนี้ไปเรื่อยๆ อ่ะลูกค้าก็เลยบอก อันนี้ภาพสุดท้ายค่ะ ลูกค้าก็เลยบอกว่า อ่ะงั้นก็ตกลงเลือกลูกสวยๆนะคะ ซื้อสองกิโลค่ะ เออ ซื้อสองกิโลเลย ขอลูกสวยๆนะจ๊ะ อะไรอย่างงี้ แม่ค้าต้องบอกว่าไงคะ แม่ค้าก็อาจจะแบบ อ่ะเขาตกลงซื้อฉันละ เราก็อาจจะตอบไป อันนี้ง่ายมากค่ะ ตรงสุดท้ายเนี้ย เพราะเราจะตอบอะไรก็ได้นะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเลือก อ่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเลือก เดี๋ยวจะเลือกลูก ลูกก่อนลูก ลูกใหญ่ๆ ใหญ่ๆเลย เพราะว่าเขาซื้อสองกิโลใช่ไหม ใหญ่ๆ ถ้าเลือกลูกใหญ่ๆแปลว่าได้น้อยนะคะ ได้น้อยลูก เพราะว่าลูกใหญ่ไงมันก็หนัก ให้ค่ะ นี่เป็นไง งั้นก็ตกลงเลือกลูกสวยๆนะคะ ซื้อสองกิโลค่ะ แม่ค้าก็เลยบอกว่า ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเลือกลูกใหญ่ๆสวยๆให้ค่ะ ได้เปล่า ได้นะคะ เห็นไหมมันก็มีความสอดคล้องคล้องจองกันได้ ไอ้สอดคล้องกันได้นะคะ หรือเราอาจจะตอบว่า ได้ค่ะ ทั้งหมดสองกิโลใช่ไหม เจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบเป็นเท่าไหร่ก็ร้อยสี่สิบ อ่า ถ้าได้ค่ะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยวเหลือร้อยสามสิบอะไรก็ว่าไปนะคะ ได้หมด คือนึกถึงเวลาเราไปซื้อของนะ ซื้อของอยู่ตลาดอย่างนี้นะคะ หรือเราคุยกับเพื่อนคุยกับแม่ค้าก็ได้อย่างนี้นะ หรือใครอยากเปลี่ยนตรงไหนก็เปลี่ยนได้เช่นกันนะคะ อ่ะ หน้าหนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้กลับมาติดตามกันใหม่ในหน้าหนึ่งร้อยสิบแปด ใน อี พี ต่อไป อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe รอไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย